ไป โอเค เรามาลอบโจมตี เราจะไปถล่มไอคนที่อยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น แม่ง ปลาและหมอบนะ ไปเดี๋ยวไป หมอบหมอบ ไอ้เหี้ย หูมึงเป็นเหี้ยเลยเนี่ย ไอ้
ไปหลังกองนู้นไหม
ไอ้เหี้ยโอ้ไปดิไปดิ
มึงจะชัด
ที่กูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหม
เป้าหมายอยู่ข้างหน้า
ให้โลได้ ตรงมันจะเห็นปะข้างข้างหน้าเลย
ตรง ไป ไม่หัน ไม่หันนะ ไปที่ปลาไปตรงไหนฮะ มันหันแล้ว อย่าปาไปโดนหัวมันนะ โอ้ยเลย ไป ให้แม่นนะ เอาเลยเอาให้แม่น